ต่อไปเนี่ยจะมีคนติดยามากขึ้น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 แล้วถ้าเราคอยสอนเฉพาะคนดี เราไม่พยายามปรับตัวเราให้ทันกับยุคต่อไปถ้าเกิดว่าติดยากันหมดบ้านหมดเมืองไม่มีคนดีให้เราสอนแล้วเราจะสอนใครครับ
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
เสียงอาซานเชิญชวนผู้ศรัทธาสู่การละหมาดดังก้องผ่านเกาะเล็กๆซึ่งตั้งอยู่กลางท้องทะเลสีครามอันกว้างใหญ่ของจังหวัดกระบี่ผ่านเกลียวคลื่นระลอกแล้วระลอกเล่าดังกระหึ่มผ่านหัวใจทุกดวงซึ่งรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อสื่อสารถึงเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าพระองค์เป็นเสมือนลมหายใจที่หลอมรวมเอกภาพแห่งความศรัทธาไว้ด้วยกัน เกาะเล็กๆแห่งนี้นี่เองเป็นที่ตั้งของโรงเรียนอันฮารุลอูลูมหรือปอเนาะคลองกำสถาบันที่บำบัดยาเสพติดและบำบัดจิตใจแก่เยาวชนผู้ที่เคยหลงผิดมากมายให้กลับมามีชีวิตใหม่ที่ดีงามกลับคืนสังคมได้อีกครั้ง ซึ่งจุดกำเนิดของสถาบันแห่งนี้เริ่มต้นจากบาบออนุรักษ์กิ่งเล็กผู้ที่เกิดและเติบโตบนเกาะแห่งความศรัทธาแห่งนี้
ปอเนาะแห่งนี้ก็เริ่มต้นสอน แบบปอเนาะทั่วๆไปอะครับเพราะเราเรียนปอเนาะมา เรียนศาสนามาก็มีความคิดอยู่ว่าจะมาสอนศาสนาที่เราเรียนมานั่นแหละให้กับพี่น้องมุสลิมของเราเยาวชนทีนี้ช่วงที่เราสอนตอนแรกๆเราก็สอนแบบสบาย เด็กที่มาก็ส่วนมากเป็นเด็กตัวเล็กๆอ่ะจบชั้นป.6 มาเราก็ดูแลแบบไม่เหนื่อยไม่ลำบาก นี่พอสอนไปสักประมาณ2 ปีเริ่มจะมีเด็กที่ แบบเด็กเกเรเด็กที่เรียนไม่ค่อยได้รับความสำเร็จก็พามาที่นี่แต่ช่วงนั้นก็น่าจะยังไม่มียานั่นแหละทีนี้ก็เด็กเหล่านี้ก็มาเริ่มจากเด็กเกก่อน ทีนี้เด็กเกเนี่ยมาเรียนที่นี่ก็เราเอาอยู่เพราะว่าเราได้เปรียบแบบพื้นที่มันเป็นเกาะ เด็กมันหนีค่อนข้างจะยากอยู่ก็ไม่รู้จะอยู่ ทำอะไรเพราะไม่มีอะไรให้เล่นไม่มีอะไรให้สนุกเรียนดีกว่า ก็เด็กเปลี่ยนใจมาเรียนพอเปลี่ยนใจมาเรียนก็ส่งผลไปยังผู้ปกครองที่มาเห็นลูกเปลี่ยนแปลงอ่ะ ทีนี้เขาก็พูดต่อๆกันไปก็มีคนที่สองที่สาม เรื่อยๆมาจนกระทั่งถึงยุคยายุคที่ยามันระบาด พอดูแลกันตรงนี้ได้แล้วก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง นานๆก็เป็นกระแสครับ ก็กลายเป็นกระแสแล้วเขาก็ พูดกันว่าตรงนี้เป็นสถานบำบัด เป็นปอเนาะแบบบำบัดคนติดยาก็เลยผลสุดท้ายตอนนี้ก็ เด็กที่เข้ามาเนี่ย เราพูดได้ แบบเต็มปากเต็มคำว่าไม่มีคนที่ไม่ติดยา
ปัจจุบันที่โรงเรียนปอเนาะแห่งนี้มีนักเรียนประมาณ700กว่าชีวิต และนับวันยิ่งทวีจำนวนมากขึ้นทุกปี
กฎและระเบียบ ก็คือเราไม่เขียนกฎไว้ที่นี่เพราะว่าที่ผมไม่เขียนผมมีเหตุผลอยู่อย่างหนึ่ง บางทีกฎที่เราเขียนไว้2 ปีที่ผ่านมาเราต้องเห็นว่าไม่ต้องใช้กฎนี้แล้วอ่ะเราก็ต้องไปลบมันอีกไปทิ้งมันอีกทีนี้เราไม่ต้องเขียนเราดูเรื่องอะไรที่มันสมควรจะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงและแก้ไขปรับได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเราเขียนกฎเด็กก็จะติดอยู่กับกฎตรงนั้นปรับไม่ได้คือมาสมัครที่เป็นกฎระเบียบนอกเหนือจากค่าใช้จ่ายเราพูดถึงกฎข้างในกฎที่นักเรียนมาอยู่หนึ่งที่นักเรียนจะต้องทำใจทำตัววางตัวให้ถูกก็คือยาเสพติดไม่ได้แตะต้องแล้วแหละ เพราะไม่มีให้แน่นอนอย่างที่สอง นักเรียนจะต้องอยู่แบบไม่ ทะเลาะกันและไม่สร้างทีมไม่สร้างกลุ่ม โกนหัวเป็นระเบียบหนึ่งเพราะว่ามันเป็นฮิกมะห์อย่างหนึ่งเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งเราไม่รู้ว่า ผู้ที่มาสมัครคิดอะไรอยู่แต่เท่าที่สังเกต จะวุ่นวายจะไม่ยอมจะ แต่พอหลังจากที่เราพาไปโกนผมเนี่ยพอโกนผมเสร็จแล้วจะเงียบอะครับ มันมีความรู้สึกว่าหมดสภาพแล้วเพราะผมเนี่ยมันมีความหมายอะมันจะเป็นเท่หรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอหลังจากที่โดนโกนผมหมดสภาพแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ปล่อยให้เครียดเราก็มีเจ้าหน้าที่รุ่นพี่ก็ไปนั่งคุยนั่งพูดให้กำลังใจผมไม่เป็นไรงอกใหม่ได้อะไรประมาณนี้
เหตุผลสำคัญในการปกครองดูแลเด็กเหล่านี้ก็คือการแยกเด็กออกจากกันเพราะเมื่อเด็กอยู่รวมกันเป็นกลุ่มจะเกิดความสนิทสนมแบ่งพรรคแบ่งพวกเกิดการตั้งตนขึ้นเป็นหัวโจกมีลูกพี่ลูกน้องเกิดพฤติกรรมทำตามกันทำให้การควบคุมเด็กๆทำได้ยาก
เป็นระบบที่เราวางตรงนี้ครับผมว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเช่นยกตัวอย่างว่า ห้ามอยู่เป็นกลุ่มเป็นทีมปอเนาะเป็นปอเนาะปอเนาะก็ไม่มี เพราะอยู่ร่วมกัน พออยู่ร่วมกันเนี่ยเกิดว่าถ้าใครจะทะเลาะใครอย่างนี้มันก็ต้องเกรงใจหลายๆคนอีกหลายๆคนไม่กล้าเพราะเป็น 600-700 คนอยู่ร่วมกันที่มีคนดีคนของเจ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของปอเนาะก็เยอะแยะมากมายอาจจะพอเริ่มจะทะเลาะอย่างนี้หรือว่าเริ่มชกต่อยกันอย่างนี้ก็มีคนที่เป็นคนดีอยู่ที่อยู่ในสังคมนี้ก็ต้องเข้ามา แยกมาห้ามมาอะไรประมาณนี้นะครับ ปกครองก็คือมันมีเป็นชุดๆไป และก็เป็นเวลาด้วย ครับเช่นยกตัวอย่างว่าเวลาเรียนอย่างนี้มันก็อยู่ในการดูแลของครูประจำชั้นที่สอน ทีนี้พอประกาศให้ไปนอนแล้วหมดเวลาเรียนก็อยู่ในช่วงดูแลของหัวหน้ากลุ่มนอน หัวหน้ากลุ่มนอนนี่จะรับไป15คนทีนี้หัวหน้าก็ดูแลการความเรียบร้อยตรงนั้นในการนอน ตลอดจนกระทั่งตื่นนอนพอตื่นนอนเสร็จแล้ว ก็มันอยู่ในโปรแกรมอื่นอีกพอเข้าในแต่ละโปรแกรมเขาก็มีหัวหน้าดูแลอีกครับ มันสับเปลี่ยนกันไปอย่างนั้นนั่นแหละวิธีการดูแลครับ
สาเหตุที่ปะเนาะแห่งนี้ไม่แยกพวกเขาออกจากกันก็เพราะว่าในสังคมนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดีการที่ให้คนดีอยู่ร่วมกับคนไม่ดีนั้นคนดียังสามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ติดยาเสพติดสามารถเลิกยาได้เพราะเด็กที่กลับตัวเป็นคนดีได้ในอดีตนั้นพวกเขาก็เคยผิดพลาดเคยติดยาเสพติดมาก่อนเช่นกัน อย่างน้อยเมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกันพวกเขายังสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่กันได้ และเมื่อเขาเลิกยาเสพติดได้เช่นเดียวกันกับเพื่อนๆของพวกเขาเขาจะกลับสู่ชีวิตใหม่ที่ดีอีกครั้ง
ก่อนมาที่นี่ผมก็ติดยาครับผมขนาดหนักเลยครับขนาดแบบว่าคุมสติตัวเองไม่อยู่นอนข้างทางเลยเพราะแม่นี่คือว่าหมดหนทางแล้วที่ว่าจะ ให้เรานี่เลิกยา สาเหตุที่ว่าได้มาอยู่ที่นี่ก็พ่อแม่อีกนั่นแหละนะคือว่าตอนแรกๆก็ป้าเสียก่อนที่ว่าป้าจะเสียเนี่ยแกได้สั่งเสียว่าแกผมขอให้ผมเลิกยา 2-3 เดือนหลังจากนั้นก็มะเสียด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันพอหลังจากมะเสียนั้นทำให้ผมคิดได้ นะว่านี่ผู้ปกครองเราเนี่ยน่าจะเครียดกับเรื่องเราก็เลยทำให้คิดได้ก็ขอทางบ้านว่า ช่วยพาไปบำบัดทีทีนี้แกก็ได้แนะนำที่นี่ก็ได้มาอยู่ที่นี่
ก่อนที่เราจะมานี่คือเราเป็นคนติดยา เป็นคนค้ายาอยู่แถวบ้าน เมื่อปี 54 ครับน้าได้พาตำรวจมาจับที่บ้าน แล้วก็พามาสถานที่แห่งนี้มาถึงที่นี่ก็คือ เราก็ ปะทำใจแล้วทำใจตั้งแต่อยู่บนรถแล้วครับว่า ในเมื่อมาสถานที่ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง มาที่นี่แรกๆคือส่วนมากเขาใช้นอนกับกินคนส่วนมากคือเล่นยาเนี่ยครับถ้าเป็นเล่นยาบ้าเล่นยาไอคือส่วนมากไม่ค่อยได้นอนเขาก็จะให้นอนให้เรากินพอร่างกายปรับสภาพแล้ว ก็เริ่มเข้าเรียนเริ่มเข้าตามโปรแกรมที่สถาบันกำหนดไว้
แต่พออยู่นานๆเข้าได้ฟังบาบอตารีบได้ฟังครูเขามาให้กำลังใจ ก็อยู่ได้เรื่อยๆจนถึง ได้มีงานได้มีการที่ว่าบาบอได้แต่งตั้งให้
เพราะเราคิดว่าสิ่งที่เขาสอนเรามาเนี่ยคือมีประโยชน์แล้วมาเริ่มเปลี่ยนแปลงมากๆคือตอนที่เขาให้เราขึ้นมาช่วยทำงานนะครับ ทางบบคือให้เราไปช่วยงานตรงศาลาอเนกประสงค์นั่นแหละครับคือมันเป็นแรงบันดาลใจคือว่าเราได้พบกับผู้ปกครองพบกับเด็กที่มาในสภาพที่ย่ำแย่บางคนถึงล็อกกุญแจมือมาผูกแขนผูกขามาวางยาสลบมาก็มี เราก็ถึงแล้วก็สอบถามพูดคุยทุกวันกับผู้ปกครองเนี่ยคือเราต้องไปพูดคุยกับผู้ปกครองทุกคนกับเด็กทุกคนที่มาที่เนี่ยเราต้องพูดคุย ทำให้เราคิดว่า พ่อแม่เราก็ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเราที เขารักเราหรอกเราเขาถึงเราพาเรามาที่นี่ทำให้เราได้ปรับเปลี่ยน แล้วก็คำพูดของบบคำพูดของรุ่นพี่นะครับคือแรงบันดาลใจให้เราได้ เลิกยาอย่างเด็ดขาด
ยังยืนหยัดอยู่ครับผมจะช่วยสถาบันเพราะว่าผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็ผมได้เลิกยาถึงวันนี้ก็เพราะปอนอแห่งนี้ผมก็อยากจะช่วยเหลือสถาบันแห่งนี้ก่อนที่ว่าจะกลับบ้านนะครับ
การปลูกฝังให้เด็กๆมีจิตใจที่เข้มแข็งได้นั้นต้องใช้หลักคำสอนของศาสนาเข้ามากล่อมเกลาจิตใจ ให้พวกเขาค่อยๆซึมซับความดีงามผ่านคัมภีร์อัลกุรอาน ให้เด็กๆเข้าใจตนเองและรู้จักผิดชอบชั่วดีด้วยตัวของพวกเขาเองเพราะไม่มีใครเข้าใจเราได้ดีไปกว่าตัวเรา การใช้ศาสนาเข้ามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้พวกเขาได้เข้าถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าด้วยจิตวิญญาณและด้วยคุณธรรมอันดีงามที่มีอยู่ในหัวใจของพวกเขาซึ่งมนุษย์ทุกคนมีอยู่แล้วในตัวเองดึงตัวตนออกมาเพื่อให้หลุดพ้นจากความชั่วร้ายของนับซูจากอารมณ์ใฝ่ต่ำด้วยการปลูกฝังความศรัทธาและความเข้มแข็งอดทนภายในจิตใจของพวกเขาเอง
หลักสูตรการสอนวิชาเนี่ยก็เหมือนกันใช้วิชาเดียวกันเพียงแต่แค่มาจัดเท่านั้นเอง สำหรับเราแล้ว เราจัดอย่างนี้ครับ เราเล็งเห็นว่าคนที่มาเนี่ยมันหลากหลาย บางคนน่ะ อายุ30กว่าปี40กว่าปี50ปีก็มีคนเหล่านี้คนแบบนี้ไม่ใช่เป็นคนที่จะเรียนอยู่ได้นานๆทีนี้เราคิดว่าอะไรที่ควรจะให้เขา ได้ติดตัวกลับไปก็คือต้องดูอัลกุรอาน ถ้าหากว่ายังอ่านอัลกุรอานไม่ได้เราก็ส่งเข้าไปชั้นอัลกุรอาน เวลาส่งไปเนี่ยก็ไม่ดูว่าชั้นนี้มีเด็กหรือผู้ใหญ่ไม่ดูอายุอาจจะเป็น เด็กหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในห้องห้องหนึ่ง คนรุ่นลูกเรียนกับคนรุ่นพ่อเรียนอยู่ห้องเดียวกัน หลังจากได้อัลกุรอานถ้าว่ามีคนที่มาได้อัลกุรอานแล้วเราก็ไม่ต้องสอนแล้วเพราะอัลกุรอานเขาชัดเจนแล้วตัจวิทอะไรเรียบร้อยเขาก็เรียนเรื่องอื่นอีกที่จะต้องเรียนเช่นว่าเรียนเรื่องเรียนกิตาบภาษายาวีหรือว่ากิตาบภาษาอาหรับถ้าจะเรียนกิตาบภาษาอาหรับก็ต้องเรียนนาฮูซอรับรู้เข้าไปบาลาก็วิชาต่างๆไปแต่เพียงว่าเรากระจายเราจัดเป็นขั้นเป็นตอนให้เรียนแล้วเราไม่ได้สอบ ไม่ว่าไม่ใช่เรียนเสร็จแล้วสอบคนนี้ข้ามเลื่อนชั้นไปไม่ใช่เอาตามความสามารถ ให้ได้ในวิชา ต่างๆวิชานั้นๆเช่นนาฮูให้เขาได้วิชานาฮูอย่างนี้ที่เขาสามารถไปอ่านเล่มไหนก็ได้
จุดแข็งของที่นี่ครับบาบอคนแรกเลยที่เป็นจุดแข็งนะครับแก ต้องการที่จะช่วยเหลือสังคมจริงๆนะครับต้องการจะเป็นที่พึ่งให้กับมุสลิมของเราที่ไม่รู้จะไปพึ่งที่ไหนแล้วนะครับมีหลายคนที่บอกว่าบาบออาจจะทำไม่ได้ทำไม่รอดนะครับเพราะว่ามัน เขาไม่เห็นเขามองคนละแง่มุมกับบาบอนะครับเรามองต่างมุมกันแต่ว่าบาบอเนี่ยมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าทำแบบนี้แหละเราสามารถช่วยเหลือสังคมได้เราสามารถที่จะ ไปข้างหน้าได้เดินไปข้างหน้าได้ครับ
คือผมอยากจะให้ทุกคนพยายามใช้มุมมองที่เห็นความสำคัญของการเป็นอยู่ในสังคมครับ ถ้าเราทำมัวแต่ทำงานทำการทำสร้างที่เราคิดว่าจะสร้างความเจริญโดยที่เราไม่เหลียวแลสังคมตรงนี้ ผมเชื่อว่าอนาคตของเราต้องดับมืด ต่อไปในภายภาคหน้าแล้วถ้าเราคอยสอนเฉพาะคนดี เราไม่พยายามปรับตัวเราให้ทันกับยุคต่อไปถ้าเกิดว่าติดยากันหมดบ้านหมดเมืองเนี่ยไม่มีคนดีให้เราสอนแล้วเราจะสอนใครเราก็กลายเป็นคนงงงันทำอะไรไม่ถูกพอเข้าถึงยุคที่ว่าคนมันติดยากันหมดเพราะเราเขียนระเบียบไว้แล้วว่าเราเอาเฉพาะเด็กดี แต่ถ้าเราเตรียมตัวให้พร้อมว่า จะเกเรยังไงแบบไหนเอาให้อยู่ แล้วก็ เดินหน้าทำงานตรงนี้ช่วยกัน ถ้าเราทำอย่างนั้นผมเชื่อว่าเราจะเป็นคนที่ทันต่อยุคต่อสมัยด้วยเพราะว่ามองอนาคตแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ และผมมีความคิดตามที่ท่านนบีบอกเชื่อตามนั้นว่า นบีบอกว่าตราบใดที่เรามีจิตใจอยากจะช่วยพี่น้อง ตั้งตัวเป็นคนช่วยพี่น้องและอัลลอฮฺตะอาลาจะช่วย อัลลอฮ์จะช่วยเราตราบใดที่เราช่วยเหลือพี่น้องอันนี้คือในหะดีษท่านนบีบอกให้สัญญาไว้อย่างนั้นผมก็เชื่อมั่นในสัญญาตรงนี้ถ้าหากว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านมีมุมมองงูตามศาสนามาใช้เนี่ยผมเชื่อว่าอัลลอฮ์ให้การช่วยเหลืออยู่แล้ว
ณเกาะแห่งนี้เสียงแห่งความศรัทธายังคงดังก้องสะเทือนเข้าไปในหัวใจทุกดวงผ่านเกลียวคลื่นและท้องทะเลอันกว้างใหญ่เพื่อสื่อสารให้กับเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยพลังแห่งความศรัทธาอันแรงกล้าที่จะเอาชนะนับสู่ในใจตนให้จงได้เพื่อกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความกล้าหาญองอาจและสง่างามอีกครั้ง